สวัสดีค่ะ พบกับช่องใส ใสสตอรี่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาเบิ่งต้นบักหุ่งที่เฮาปลูกไว้มันเป็นหยัง มันคือต้องเป็น เอ่อ ยอด ยอดมันเนาะ เป็นกูดๆเนาะ อืม มันสิงามอยู่เดะ แต่ว่ามันเป็น เป็นกูดๆลงแหม เป็นหันๆลงแหม หาตัวเพลี้ยหาตัวหยังก็คือบ่จั่งบ่เห็น ปลูกไว้สองต้น ปลูกใส่กระถางไว้ ไว้มันต้นใหญ่ซั้นเดะ แต่ว่าเพิ่นว่ามันเป็นพันธุ์น้อยพันธุ์เตี้ยน่ะ แต่ก็ใส่กระถางไว้ นี่ต้นหนึ่ง นี่ นี่ต้นหนึ่ง เนี่ยก็โกดๆคือกัน คล้ายๆกับปลูกมันเนาะ ปลูกมันหน้าแล้งมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะ ยอดมันสิหันลง แต่ว่าตัวนี้ทรงทรงสิเห็นเพลี้ยอยู่นี่ล่ะ ทรงทรงสิมีเพลี้ยอยู่ อือ ใบหงิกใบงอเขานี่เฮ็ดจั่งใดจั่งสิแก้ได้ <coughs> อันนี้ก็เขือ มะเขือคางกบเนาะ มีอยู่ต้นหนึ่ง ปลูกหลายต้นอยู่แต่มันได้ มันติดต้นเดียว บักหุ่งนี่ก็ปลูกหลายนี่อยู่มันหั้นมีติดอย่างละต้น ให้เขาเกิดนำกันมันก็ดู อืม เบิ่งทรงสิงามอยู่แต่ว่าหั้นเป็นยอด เป็นยอดลงจั่งซี้ ยอดกูดกูดลง ผักสะระแหน่คือกัน ผักสะระแหน่หรือว่าผักใบกะเพราก็เบิ่งดู คือบ้งลงแหม คือบ้งมันลง เฮ็ดจั่งใดจั่งสิรอดจากเพลี้ยได้ กำลังงาม กำลังงามเลยล่ะ นี่ก็คือกัน ตัดไปรอบหนึ่งแล้วเดะ ตัดไปรอบหนึ่งแล้ว ตัดไปรอบหนึ่งแล้วก็ยัง ยังมีบ้งขึ้นมาอีก นี่ล่ะปลูกพอได้เก็บอยู่เก็บกิน อืม เป็นหนอนตัวหนอน แต่ว่าหาตัวหนอนบ่เห็นดอก อืม แนมหาหนอนที่มันชอนไชน่ะบ่เห็นจักเที่ย จักมันเป็นตัวจั่งใด อืม ตัดออกให้มันขึ้นใหม่อยู่ซั้นนี่แหล้ว พอแต่มันลงขึ้นมาแล้วก็ตัด ตัดออกก็ขึ้นใหม่ ตัดออกก็ขึ้นใหม่ ต้นหอมหั้นก็งามงามเดะ ก็ ก็ถอนกินไปเรื่อยเนาะต้นหอม เดี๋ยวสิหาหอมมาปลูกใหม่ นี่นะจักมันแม่นบ้งลงรึจักอิหยังซั้นหนิ หาตัวบ้งตัวหยังบ่ได้ โอ้ ก็แปลกหม้องนี้ล่ะเดี๋ยวนี้ หาตัว หาตัวมันบ่พ้อมัน มันก็ลุกก็ลามไปเนาะ อยู่ไปงออยู่ไสบุ จักสิแก้จั่งใด แก้ไข เนี่ย บ่เห็นตัวเดะ ถ้าตัวหนึ่งได้ลุกลามนี่ โอ้ย แป๊บเดียว แป๊บเดียว ก็ขึ้นมา
ไปจ่ายเพิ่น
จ่ายไผ
จ่ายค่าไฟนะ
ให้ผู้ใดจ่ายให้
ต่อยาเอาบิลไปให้เราสแกนแป๊บเดียวนะ
ปะ พาไปแหน่
ไปโลด วันนี้กินต่อไปเฮ็ดงาน
ข้าวต้มมีไว้
เออข้อยสิเบิ่งดอก
โอ้ย นี่ดอกไม้ ดอกไม้สิได้ขึ้นบ่เนี่ย เพลี้ยลงคือเก่าล่ะเนี่ย เบิ่งมด มดก็ขึ้น เอ้อ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดยากกว่าเก่า บ่ได้คือ ต้นนี้คือสิตายเนาะนี่ ตายซะแล้ว ผักอีตู่ลาวก็ตาย โอ้ มาสังเกตดีดีเนาะ มัน มันมีไปหมดทุกต้นเดะ อืม เพลี้ย เพลี้ยอิหยังบุนี่ เพลี้ยแบบ นี่น่ะ พู้นน่ะเพลี้ย
เห็นไหม บ่ได้ไป
เป็นเพลี้ยเป็นนี่ลง ทั้ง ทั้งที่เคย เคย นะ ทั้งทั้งที่เคยมันดอกบักงามหั้นเดะ เนี่ยเพลี้ยมันลง อือ เพลี้ยลงนำ เนี่ย พู้นน่ะ มันก็เลยเป็น จั่งใดบุดอกไม้ดอกไรก็บ่ค่อยอยากงาม คันมัน คันมันบ่มีเพลี้ยเนาะมันสิ โอ๊ย เนี่ยเห็นบ่มันกินดอกนี่หมดแล้ว เนี่ยมันดูดกิน ดูดกินน้ำหวาน ดูดกินอิหยังหมดแล้ว อืม เฮ็ดจั่งใดน้อ ผู้ใดมีวิธีบอกให้ ช่วยแหน่ เฮ็ดจั่งใดมันสิรอด จั่งสิเป็นดอกดกดกได้ เป็นขึ้นมาบัดใดก็มีอิหยังมาดูดกินเลา เฮ็ดให้ตายก่อนบ่ได้บาน ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย